สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำหมูสามชั้นต้มน้ำปลาทอดกรอบนะคะ กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองจะพาทำหมูสามชั้นต้มน้ำปลาทอดกรอบนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ หมูสามชั้นค่ะ น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลทราย ไข่ไก่ รสดี แป้งทอดกรอบ พริกไทย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้มน้ำก่อนนะคะ เพื่อจะต้มหมูสามชั้นนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะ ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ลงไปค่ะ แล้วเราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ ไปต้มก่อนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ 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 เดี๋ยวรอให้หมูสามชั้นสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้มลงไปก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นเราก็เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้มอีกสักนิดนะคะ ค่ะ แล้วก็กลับดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องต้มนานเกินนะคะ ต้มพอประมาณค่ะ แค่หมูสุกค่ะ เพราะเราเดี๋ยวเราก็เอาไปทอดอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้มแค่พอประมาณค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเดือดไหมคะ นี่ค่ะ เราต้มแค่พอประมาณนะคะ อย่าต้มเยอะเกินไปนะคะ อันนี้หมูสามชั้นต้มน้ำปลาเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งก่อนนะคะ ที่เราจะทำแป้งชุบแป้ง ไอหมูสามชั้นชุบแป้งทอดต้องผสมแป้งก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ รสดีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำเย็นลงไปค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ แล้วก็ตีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตีเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆตีนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเหนียวก็ใส่น้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆกระลุ่มนะคะ ไม่ต้องเอาเหลวเกินไปนะคะ พอดีพอดีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆตีนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ นะคะ เราก็ดูค่ะว่าส่วนผสมเราเข้ากันยังนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาหมูสามชั้นมาชุบแป้งทอดได้เลยนะคะ แป้งเราก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นเราก็ได้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจิ้มก่อนนะคะ จะได้เข้าเครื่องนะคะ นี่ค่ะ จิ้มก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ส้อมจิ้มนะคะ นี่ค่ะ จะได้เข้าถึงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ จิ้มค่ะ ใช้ส้อมจิ้มนะคะ กลับไปมาค่ะ นี่ค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ นี่นะคะ จิ้มค่ะ กลับค่ะ นี่ค่ะ จิ้มหมดแล้วนะคะ เราก็สลัดเลยค่ะ นี่ค่ะ แป้งที่เรานี่ไว้นะคะ เอาหมูสามชั้นลงไปคลุกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เอาหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แช่ไว้ก่อนนะคะ พักทิ้งไว้สัก นี่ค่ะ ค่ะ แช่ทิ้งไว้สัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทอดนะคะ แล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นที่เราหมักแป้งไว้นะคะ แช่แป้งไว้นะคะ นี่ค่ะ ได้ถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาทอดได้เลยค่ะ เรารอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เราค่อยใส่หมูสามชั้นที่เราต้มน้ำปลาลงไปทอดค่ะ ค่ะ เรานำหมูสามชั้นที่เราชุบแป้งไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เรารอให้เหลืองก่อนนะคะ ค่อยกลับค่ะ ค่ะ ต้องใส่น้ำมันเยอะๆนะคะ จะได้กรอบนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากลับกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ สีเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ นะคะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลาทอดกรอบนะคะ นี่ค่ะ สีเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรารอให้ฝั่งหนึ่งเหลืองก่อนนะคะ ตอนนี้ยังเหลืองไม่ทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ เรากลับแล้วนะคะ ก็รออีกหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เหลืองทั้งสองทางแล้วนะคะ เราก็รออีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ สีเหลืองนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เหลืองยังค่ะ นี่ค่ะ เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็หมูสามชั้นเราทอดกรอบก็สุกแล้วนะคะ ทอดน้ำปลา เห็นไหมคะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลาทอดหมูสามชั้นนะ เอ้ย ทอดกรอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ สีเหลืองแบบอลังฉ่ำมาก ดูนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย นะคะ เราก็ทอดอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเอาความกรอบนะคะ จะได้กรอบมากๆนะคะ กรอบแล้วมันจะทำให้อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นได้เลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลยค่ะ ค่ะ เราตักหมูสามชั้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตักพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ นี่ค่ะ พักหมูสามชั้นให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ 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 แล้วเราก็ค่อยหั่นนะคะ นี่ค่ะ เราพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ หมูสามชั้นเราค่ะ มาค่ะ เราทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะ อย่างแรกค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงชูรสค่ะใส่ลงไปเลย มะนาวค่ะบีบไปค่ะ นี่ค่ะบีบสดๆเลยค่ะน้ำมะนาวเราค่ะ หอมแดงค่ะใส่ลงไปเลย ข้าวคั่วค่ะใส่ไปเลยค่ะ คั่วเองนะคะข้าวคั่วพริกเราก็คั่วเองค่ะพริกคั่วนะคะ คนค่ะ น้ำจิ้มแจ่วเรานะคะ ค่ะ ชิมรสตามใจชอบนะคะนี่ค่ะ น้ำจิ้มแจ่วเราค่ะใส่ต้นหอมผักชีค่ะใส่ลงไปเลย ค่ะคนค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มเราค่ะเดี๋ยวเราไปหั่นหมูกรอบเราเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มแจ่วเราค่ะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลาทอดกรอบเสร็จแล้วนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะนี่ค่ะสีสันน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ